ที่หัดร้องเพลงแบบจริงจังเป็นครั้งแรก เพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาของพี่โดมจารุวัฒน์ฝึกร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลย เป็นเพลงที่ เหมือนแบบว่าเอาไปใช้เรียนแบบเรียนจริงจังเลย จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
โอ้ย
ประมาณนี้ครับ
ดีใจแทนน้องโดมเลยอะเขาต้องแบบรู้สึก
JACKIE ชอบมาก
ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นเพลงที่เราฝึก
ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยมีความฝันเลยว่าจะได้แบบมารู้จักหรือมาเจอพี่โดมอะไรเงี้ย ก็
แล้วเขารู้ใช่ไหมคะเขารู้ไหม
เขา
ว่าว่าเพลงของเขาเป็นเพลงที่เราฝึก
ไม่รู้ครับ JACKIE ไม่เคยบอกใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ใช่ไหม หรอ เออเฮ้ยเดี๋ยวมีโอกาสต้องบอกน้องโดมนะเนาะ